มาร์กี้มีไว้ทำไม คำตอบคงหลากหลายจากแฟนๆ นักสอยคิวชาวไทย ตั้งลูกหยิบเลส รับออเดอร์ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับมาร์กี้ สาวหน้าคมผมยาว เธอเฉิดฉายอยู่ที่ Monkey Snooker by All Night ยิ้มทีไรใจจะละลายทุกที นานๆจะเจอสักทีคนสวยพูดน้อย เพราะเป็นสาว introvert สุขุม เก็บตัวไม่ชอบสุงสิงเข้าสังคม ก็นะ สวยอย่างนี้จะให้ไปยิ้มสเปะสปะได้ยังไง น้องฝ้ายเธอเกิดที่หนองคาย แต่มาโตเดินสวยไปมาในย่านพุทธมณฑลสาย 4 ชอบท่องเที่ยวบรรยากาศหนาวๆ มีภูเขา แต่ถ้าไกลแถวเอเวอเรสต์คงไม่ไหว เรื่องกินก็อยู่ง่ายๆ เธอขอเลือกสายชาบูหมูกระทะ ถามว่าชอบชายไทยสูงหล่อ ผิวเนียนแต่เจ้าชู้ หรืออ้วนล่ำดำเตี้ย แต่เป็นเสี่ยสายเปย์ไม่มียั้ง เธอยิ้มสวยๆ โชว์ฟันขาวและตอบแบบไม่ต้องคิดนานว่า ชอบชายไทยไม่ต้องหล่อมาก ถ้าหล่อมากกลัววันๆ ไม่ต้องทำอะไรมานั่งจ้องหน้า ที่สำคัญคือไม่ต้องสายเปย์น้องฝ้ายยืนยัน หนูหาตังเองได้ค่ะ แหมสเปคนี้หาง่าย ยืนเรียงหน้ากระดานพร้อมจ่ายค่าชาบูหมูกระทะในบัตรดล ฝากกดไลค์ กดติดตาม Snooker Society ด้วยนะคะ